พนมมือฝากซื้อไว้ ขวัญใจแฟนเนื้อยายเป็นหลานท่านผู้ลามู ขอแห่งซอยโปรดคอยสู้ จงเอ็นดูลูกผู้น้อย ให้คอยเลี้ยงอย่าว่าสั่ง เดือนละที่ปีละครั้ง โปรดได้อวยหันหา ความเมตตาที่เคยมียืนทวีอย่ามีสิน ทวินหาให้มีเพิ่มเติมเต็มเลยอย่าลา ลอย ลูกหลานเมียเป็นคนพลอย หอบเงาหงอยมาเพิงตน ลูกตนบางให้ซอยเชียร์แน่เด้อ โอ้ยพระคุณ โลน ผมมารัดมีเงาเป็นเจ้านางนครทอง เอาเมียสองมาชมอยู่กระเสมเสริมสาร ทางมเหสีสอยกระถือผ้าทองเก ค่อยดูแลทุกคำเศร้าอยากเห็นเจ้านอพญาตัว
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี
ถวายบังคมเพคะเสด็จ
มาแล้วสูเดี๋ยวเพิ่นสีดาเอาสักก่อนเอามาซะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าเมียของพี่ของ
ท่านอามาตย์
ขอถวายตัวพระเจ้าค่ะ
ที่ไปถวายโตจังไหน เบื้องหน้าพระองค์จะไปแต่ถวายอยู่ติ
โอ้ยอะไร
เอาไหม
อันขอถวายบังคมพระเจ้าข่าองค์เหนือหัวพรหมราชและพระมเหสีสร้อยสุดา
จังสี่เนี่ยแม่
ความสุขจงมีแก่เจ้าเถิดท่านอมาตย์เฟย
ถวายบังคมเพคะองค์เหนือหัวพระมเหสีพระสนม
มีสุขกันทั่วหน้าเถิด เสด็จพี แม่นมีการอันใดห่อนเบิงสีหน้าประสวงเบย แถมยังรับสั่งอื่นมาพร้อมพำกัน มีเรื่องอย่างเร่งด่วนติเพคะ
คือจังสี่ดอกสอยสุดา พี่มีคำสั่งให้ปอกชองมดขึ้นเฝ้าพี่ในมือนี้
เพคะ
ก็ย้อนว่าพี่มีเรื่องบ่สบายอกบ่สบายใจ
มีอันใดกันเพคะ
เพราะว่าในตอนนี้นะ บ่ว่าสิหันหน้าไปทางใด คนในเวียงในบ้างสาวสนมหน่อยใหญ่ต่างซาต่างเลือเป็นเสียงเดียวกัน ว่าลูกอยู่ในท้องของสอยสุดา มันไม่ใช่ลูกของปีมันเป็นความจริงอยู่ว่าสอยสุดาฮะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่เอาเรื่องยังมาบอกกันไหมคะเป็นไปบ่ได้ดอกไหมคะ
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะองค์เหนือหัวพรหมราช เรื่องนี้หม่อมฉันรู้ดีพระเจ้าค่ะสิบบ้านซาหาบ้านลือลือไปฮอดในเมืองชัยภูมิลือไปฮอดพี่น้องทั้งสาแก้วจนบ่มาลือไปฮอดทั้งภูเขียวแล้วก็อีแม่ทั้งไก่ก็มาว่าพระมเหสีสร้อยสุดาเล่นสู้กับคนในเมืองในวังพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงที่ออกมาเผย
อันเด็ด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 เดียว พระองค์รู้ไหมว่า ทอง พระมเหสีทองพระองค์รู้บ่ว่า ทองในลูกลูกในทองมันจะเป็นลูกของไผ
พ่ออามาตย์เฮ้ย
มันต้องเป็นลูกของคนในเมืองในวังนี่แหละพระเจ้าค่ะ
อย่ามาเบากันอามาตย์เปย
ไม่ได้ยุติท่านอามาตย์
มับหมา
เขียว อามาตย์เปยเบาเลยเรื่องนี้อย่างกับว่าหู
เจ้าคือบอกไปทัว
นมเขียวอธิบายสู่พระองค์ฟังแน่
พระมเหสีเพคะ หม่อมฉันนะซอยอหย่างพระมเหสีบ่ได้ดอกนะเพคะ พระมเหสีนะทรงกินกับปากอยากอยู่กับท้องแต่แท้พระมเหสียังสิทรงปฏิเสธอยู่บ่เพคะ
นมเขียว
องค์เหนือหัวเพคะ องค์เหนือหัวทรงอยากรู้บ่เพคะว่ามเหสีสอยสุดาเล่นสู่กับไผ
ผู้ใดน้องเขียว
คนที่พระมเหสีสอยสุดาเล่นสู่น้ำนั่นก็คือ
บอกไปเลยเขียว
ขุนวังนี่จะไรล่ะเพคะ
ไปแล้วเพคะ
เห็นบอกพระองค์ นี่ละบักโตดีบักขุนวังพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างซี่พระองค์จะให้มเหสีสอยสุดาอยู่ในเวียงในวังไปบ่ได้นะเพคะ
ดี
สิ่งเดียวที่พระองค์จะทำได้ในตอนนี้คือ พระองค์ต้องขับไล่มเหสีสอยสุดาออกจากเวียงจากวังทอนั่นเพคะ
เดี๋ยว นี่พวกเจ้าเป็นอย่างกันไปเถิด น้องโอด เหลือน้องโอดเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะอธิบายความจริงต่อพระองค์
บอกมันไปโอ๊ต
ท่านอมาตย์พระองค์เจ้าขาหม่อมฉันก็สงสารพระมเหสีทักแท้ พระมเหสี สีมาให้ผู้ใดได้สูญตาเจ้าของเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
อย่าง
มึงว่ากับกูว่ามึงจะพูดโคราชมึงพูดทำไม
โอ๊ย หม่อมฉันลืมข่าวจากท่านอมาตย์
โอ้เดี๋ยวกูหักขาโตเลยมึงอีปอบ
พระองค์เจ้าค่ะผู้หญิงชั่วๆอย่างนี้ พระองค์เจ้าอยู่ในเวียงในวังของพวกเอ๋งไม่ได้นะเจ้าค่ะ
ดีมา กเยี่ยม
เล่นชู้กับขุนวังนี่อับอายขาชีนาลูกไปถึงไหนอายไปถึงนั่นพระองค์ต้องไล่ผู้หญิงชั่วๆกันนี่หนีโดยเร็ววันเลยนะจ๊ะ
มันเบา โธ่เดี๋ยวนี้มึงสี่กูเลยเนาะ
อุ้ย ที่เฉย
เดี๋ยวพี่
ถอย
ต่อยสุดา เสียแรง เสียแรงที่เราสนิทเสน่หาต่อเจ้า ไอ้เจ้า กำเล่นสู้กับบอกคุณว่างจังหวัดตั้งทอง หลักฐานเลยพยานมีทนโท ความผิดของพวกเจ้าในครั้งนี้ แค่ว่าขาก็ต้องไล่หนีใส่สุดา
แม่นเหรอเพคะ
เรียนพี่ไหมคะ
น่าสงสาร
น่าสงสารเสียเหลือเกิน
หม่อมฉันถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์มาตลอดไม่เคยลดเลี้ยว มันบ่เป็นความจริงดอกแม่ค่ะหม่อมฉันตื่นใส่ลาย
ใครจะมาใส่ไรกันวะ
พระองค์เอ๋ย
นี่อ่อน
ตั้งแต่ยุ่งเหลือยินสิเป็นกายอย่าหมายสู้ ภาษายัง สิกบสู่แต่เพียงหน่อยบอกขึ้นเลย
บอกคือกันอยู่ว่าทองให้องค์ลองขึ้นมาแล้ว
เอามาเว้าเย้ยพี่ลอดเอ่ยเป็นความจริงศักดิ์ศรียิ่งบ่มีเหลือ ดอกเสือความคนเอ่ย
ตอนเหลไม่หรอก
บ่ขาตายกะบุญแล้ว เหลือแนวกับข้าพอ
ทำหีทำห้อนน้ำอีกเว้ย
เอือกไหลเธอออกจากบ้าน ใจสถานจนสั่น เส เนื้อพี่ เสด็จพี่ไหมคะ ทรงตึกตองให้ดีก่อนเถิดไหมคะก่อนที่ตัดสินใจ
เราคิดให้ดีแล้วใส่สุดานี่บอกคุณวัง
คุณมักพอได้เกี่ยวอย่างไรไหมคะ
เสียแรง เสียแรงให้เราหมอบยศฐานมาดาสันให้แกเจ้า ไอ้เจ้าก็มาสวมเขาให้แกเรา มึงมีอย่างสิแกตัวบ้างฮะ
สั่งไปเลยพระองค์ สั่งมันไปเลยพระองค์